กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้น้องสาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาสาวลาวเหนือเด้อเรื่องราวข่าวสารที่น้องสาจะพาทุกคนมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือไม่นึกเลยว่าประเทศไทยจะมีแบบนี้ด้วย ซึ่งน้องสาก็เคยเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ทุกท่านนึกว่าเป็นสวรรค์นั่นเอง โอ้โห เมื่อได้เห็นก็ตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะ ทุกท่าน ซึ่งน้องสาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจริง ๆ เลยนะคะ เพิ่งรู้ว่าประเทศไทยมีแบบนี้ด้วย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ น้องสาก็ขออนุญาตหลาย ๆ เด้อมาทางช่องของบ่าวผู้ไทยขาเลาะนั่นเอง ที่น้องสาจะได้เอาคลิปวิดีโอของเพิ่น reaction ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะแต่ซึ่งในหัวข้อของคลิปวิดีโอ เขาก็ได้เขียนเอาไว้ว่า ต่างชาติมาเห็นอย่างตะลึง วิจิตรการตาสุดๆ ดังท้องพระโรงทองคำจนพากันต้องถ่ายรูปยกใหญ่เลยอยู่ที่วัดหลวงนั่นเองนะคะทุกท่าน หลังจากจบคลิปวิดีโอก็มาฟังคอมเมนต์ของชาวไทยนะคะว่า พวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าน้องสาได้เห็นแล้วก็ตื่นหูตื่นตามากเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ ทุกท่าน ซึ่งว่าไม่รู้ว่าวัดใหญ่หรือว่าวัดหลวงอยู่ที่ประเทศไทย จะยิ่งใหญ่และอลังการตาเป็นทองคำเหมือนกับอยู่สวรรค์ชั้นฟ้าเลยนะคะ ทุกท่าน เมื่อได้เห็นถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วก็เป็นบุญหูบุญตาสุดๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยจ้า โอ้โหทุกท่าน
สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ
ความสวยสดงดงาม
สาธุสาธุครับ
ว้าว ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะคะ ทุกท่านดูสิคะ โอ้โห เป็นทองคำหมดเลยนะคะ ทุกท่าน อือ
โอ้โหพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ
ใช่ค่ะทุกท่าน
ตรงกลางก็คือพระประธานนะครับ
ว้าว
มีชื่อว่าพระพุทธอังคีรสเนาะ ปางสมาธิครับ สาธุสาธุครับ
สวยงามมากเลย
สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ
อื้อฮือ
รูปทรงแบบตะวันตกเนาะ
โอ้โฮ ทุกท่าน
เป็นสีทองครับ ด้านในแบบตะวันตกนะครับด้านในครับ
ว้าว สวยงามที่สุดเลย
โอ้โห
จะเป็นข้างนอกนะคะทุกท่าน
สวยจริงๆครับ
สะพานปีกุล
วันนี้ถือว่าโชคดีมากครับได้เข้ามาที่ด้านในเนาะ สะพานปีกุลครับ ด้านนี้ก็คือคลองหลอดนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
หรือว่า คลองคูเมืองเดิมเนาะ ด้านนี้ก็คือสะพานปีกุลครับพี่น้องเป็นสะพานสีขาวครับแต่ก็สวยงามครับ
ใช่ค่ะ
เป็นสะพานสีขาวเนาะพี่น้อง สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ หรือว่าสะพานหมูครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมกะจะขอพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมวัดชมว่านะครับ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ แถวคลองหลอดนะครับ สวยงามจริงๆครับ แต่วัดที่จะพามาชมก็คือวัดตรงหน้านี้ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ
อืม
ขอกราบทักทายเด้อขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งสองฝากฟังครับ เอฟ ซี ของบอนัสนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาพี่น้องมาหาทำบุญนะครับ มาหากราบไหว้ขอพรครับ ด้านหน้านี้สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ แต่ด้านนี้ก็เป็น สุสานหลวงเนาะด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นสุสานหลวงครับ
สวยงามจริงๆเลยนะคะทุกท่าน ใช่ค่ะ
มาย่านนี้กับไร้สายไฟเนาะนี่ครับพี่น้องไม่มีสายไฟนะครับ
อืม
นี่ครับ สวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะครับ วัดที่ผมจะขอพาพี่น้องมาเที่ยวชมและก็มาหาทำบุญก็คือวัดราชบพิตรนะครับ วัดนี้ก็เป็นวัดพระอารามหลวงเนาะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เป็นวัดประจำ ในหลวงรัชกาลที่ห้าของไทยครับ วัดนี้ก็ ชาวต่างชาติเพื่อนก็ชอบมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ชอบมาเที่ยวชมเนาะ บางคนก็มาแต่งชุดไทยครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็ จะมาแต่งชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปครับ วันนี้จะให้เข้าไหมเนาะวันนี้ แต่ก็คิดว่าคงเข้าไปได้ครับเพราะว่า ด้านหน้าก็เห็นชาวต่างชาตินะครับเป็นฝรั่งมาส้มครับ วัดนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสิบสองนะครับ เป็นวัด สังกัดธรรมยุติกายเนาะ ด้านนี้ก็เป็นร้านอ๋อเป็นรถกาแฟครับ รถน้ำแตงโม
ท่าน ข้างในสิคะโอ้โฮสวยงามจริงๆเลย
ด้านพูนก็เป็นร้านอาหารชื่อดังครับ อิ่มในเมืองครับร้านนั้นชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมากครับพี่น้อง
ท่าน
แต่ด้านนี้คือทางเข้านะครับพี่น้องนี่ครับ
โอ้โฮสวย ขนาดนี้เลยนะคะทุกท่าน
มาถึงแล้วครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ สวยงามครับ วัดราชบพิตรครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจริงๆครับ ด้านนี้ก็คือพระอุโบสถนะครับด้านนี้ครับ อ๋อวันนี้โชคดีครับวันนี้เปิดพระอุโบสถครับวันนี้ นี่เป็นด้านหน้าครับพี่น้องครับ ด้านหน้าของพระอุโบสถก็มีชาวต่างชาติมาครับนี่ครับ สวยงามครับ ตรงหน้านี้คือพระอุโบสถนะครับ
ใช่ค่ะ
หน้าบันก็มี พระนารายณ์ทรงสุบรรณเนาะ
ใช่
หน้าบันนะครับ วันนี้โชคดีจริงๆครับพี่น้อง วันนี้เปิดพระอุโบสถเนาะ ทางขึ้นซ้ายขวาก็มีช้างครับ
สวยงามจริงๆเลยนะทุกท่าน
มีช้างครับพี่น้องครับ
โอ้โหด้านใน
งามเพิงเนาะนี่ครับ โอ้โห
เหมือนมีทองคำ
ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ
โอบไปหมดเลยนะคะทุกท่าน ว้าว โอ้โห ทำได้ยังไงทุกท่าน อืมรู้สึกว่าสุดยอดจริงๆเลยนะ
วันนี้ถือว่าโชคดีมากครับ ได้มาเทศชมและก็
ที่มีไอเดียแล้วก็ความคิดแบบนี้นะคะทุกท่าน
ได้เข้าไปที่ พระอุโบสถนะครับด้านในครับ
ถือว่าสุดยอดที่สุดเลยนะคะประเทศไทย
เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
โอ้โห
นี่เป็นด้านในนะครับ
สาธุนำเด้
สาธุสาธุครับ
อ
สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ
อือหือ
สาธุสาธุครับ
การแกะสลักลายลักษณ์อักษรถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกท่าน ว้าว สุดยอดไอเดีย ในความคิดที่ ประดิษฐ์หรือว่าสร้างแบบนี้นั่นเองนะคะทุกท่านถือว่า
โอ้โหพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ
สวยงามประจักษ์ตามากเลย
ตรงกลางก็คือพระประธานนะครับ
เมื่อได้เห็นก็ตื่นหูตื่นตาจริงๆเลยนะคะทุกท่าน
มีชื่อว่าพระพุทธอังคีรสเนาะ ปางสมาธิครับ
โอ้โห
สาธุสาธุครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ
อือหือ
รูปทรงแบบตะวันตกเนาะ
สุดยอดจริงๆเลย
เป็นสีทองครับ
อ
ด้านในแบบตะวันตกนะครับด้านในครับ
ืม ทำไมถึงทำได้สวยขนาดนี้นะคะทุกท่าน
โอ้โห สวยจริงๆครับ
โอ้โห
วันนี้ถือว่าโชคดีมากครับ ได้เข้ามาที่ด้านในเนาะ
อืม ข้างในนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกท่าน
ว้าว สวยจริงๆครับ
โอ้โห สวยงามมาก ว้าว โอ้โห ดูสิคะทุกท่าน ทำได้ยังไงเนี่ย อื้อหือ การแกะสลักละว่าตกแต่งนี่ถือว่า
สาธุสาธุครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube เนาะ
สุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน
คลิปนี้ก็ขอถวายเป็นพุทธบูชานะครับ
อืม
ก็ขอเชิญเด้อครับ เอฟ ซี เนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับ ขอเฮอมาทำบุญครับ ขอเฮอมากราบไหว้ขอพรครับ สวยจริงๆครับ
ไม่ว่าแต่ต่างชาติเห็นนะคะ น้องสาเห็นก็ยังตะลึงเลยนะคะทุกท่าน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลหลายครับ ได้เข้ามาที่ด้านในนะครับ
โอ้โหสวยงามมากเลย
ของพระอุโบสถครับ ด้านนี้ก็เป็นภาพเขียนพี่น้องนะครับเป็นภาพเขียนที่สวยงามครับอยู่บานประตูเนาะ
สวยงามจริงๆจนไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะคะ ว้าว โอ้โห
สวยงามครับพี่น้อง
อืมใช่ค่ะ
สุขเจอสุขใจไหลเนาะ วันนี้ก็โชคดีมากครับ วันนี้เปิดพระอุโบสถนะครับ ก็ถือว่าโชคดีหลายครับ วันนี้ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ
โอ้โห
เพิ่นก็มาเที่ยวชมเนาะ
ลายมือนี้
ส่วนมากก็เป็นฝรั่งนะครับ
การแกะสลักสีไม้ลายมือสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่าน
นั่งเต็มครับ ทางด้านในนะครับ
น้องสาก็เพิ่งเห็นครั้ง น้องสาก็เพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรก ตื่นหูตื่นตามากเลยโอ้โห
โอ้โห สวยสดงดงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นพระระเบียงโค้งครับ แบบโค้งๆครับ แต่วันนี้ห้ามเข้านะครับวันนี้มีเชือกมากั้นเนาะ
สวยงามมากเลย
ด้านนี้ก็น่ามาแต่งชุดไทยนะพี่น้องนี่ครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามครับ สวยจริงๆนะครับ
อืม
วัดนี้เงียบจริงๆครับ วัดนี้ก็เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเงียบมากครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหพี่น้องนี่ครับ ซับเพิงนะครับ ด้านพูนก็คือพระเจดีย์ครับ แต่วันนี้ก็ห้ามเข้าเนาะ นี่ครับเป็นสาวฝรั่งครับ เป็นสาวฝรั่งเพิ่นก็มาเที่ยวชมเพิ่นก็มาทำบุญครับ
อื้อฮือใช่ค่ะ
เกิดชาติหน้าเป็นคนไทยแน่นอนเนาะ
สีสันสวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน
สวยจริงๆครับพี่น้อง สุขใจมากครับ มาวัดมาว่ารอบเลิกกับสุขเจอหลายครับ
ถือว่าสุดยอดไอเดียมากเลยนะคะในการคิด
วัดนี้ก็ถือว่าเป็นวัดหลวงเนาะ เป็นวัดประจำในหลวงรัชกาลที่ห้าของไทยครับ
สร้างสรรค์หรือว่า มีความคิดที่ดีสุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกท่าน
สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพัน สี่ร้อยสิบสอง นะครับ
โอ้โห
สังกัดธรรมยุตนิกายครับ แค่เข้ามาอยู่มุมนี้ก็ถือว่าเป็นบุญหลายครับนี่ครับก็มีทั้งคุณแม่
หลังคามุงจะทำเหมือนกันเลยนะคะ
แล้วก็มีสาวฝรั่งครับเพิ่นก็มาทำบุญครับ
อืม ใช่ค่ะ
ด้านนี้ก็เป็นระเบียงโค้งครับ โค้งไปพูนครับพี่น้องนะครับ
ใช่ค่ะ
ออกแบบสีเขียวเนาะเป็นโทนสีเขียวนะครับ นะครับ สวยงามครับมุมนี้ครับ อือหือ ด้านหน้านี้ก็น่ามาแต่งชุดไทยนะครับพี่น้องนี่ครับ ช่างเข้ากันซะเหลือเกินเนาะกับชุดไทยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อื้อฮื
เงียบจริงๆครับ
อ
เหมือนไม่มีคนเนาะ น่ามาทำบุญน่ามาสวดมนต์น่ามานั่งภาวนามากครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตรงนี้ก็ไม่เปิดทุกวันนะครับ
อื้อฮือทุกท่าน
ด้านในของพระอุโบสถนี่ครับเพิ่นก็เปิดเฉพาะวันพระนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ถ้า เอฟ ซี มา ก็อาจจะไม่เปิดนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน โอ้โฮดูสิคะทุกท่าน
ถ้าจะมาก็ขอให้มาตรงวันพระนะครับ
อื้อฮือสวยงามจริงๆเลยนะคะ
โอ้โห ด้านเทิงก็เป็นช่อฟ้าใบละกาครับ หน้าบันครับ หน้าบันก็มีช้างครับ เป็นช้างกี่เสียนเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเป็นช้างเก้าเสียนครับ เป็นช้างเอราวัณเก้าเสียนตรงหน้าบันนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมเนาะครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ ใช่ค่ะ
ด้านนี้ก็เป็นรูปดอกไม้ครับพี่น้องนี่ครับ
อื้อฮือ
แต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรเนาะ สวยงามครับเป็นโทนสีเขียวครับ
สวยงามจริงๆนะคะทุกท่าน โอ้โฮ
ด้านซุ้มประตูก็
ทั้งสวยงามแล้วก็ทั้งใหญ่มากเลยนะคะ
เป็น ภาพแกะสลักครับ เป็นเทวดาครับ
ว้าว
เหยียบสิงห์เนาะ เป็นเทวดามีหนวดนะครับ
วัดหลวงนั่นเองนะคะทุกท่าน
สวยจริงๆ
ประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยนะคะทุกท่าน น้องสาก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
แค่เข้ามาอยู่มู่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญหลายพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตหลายครับ วัดนี้ก็เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ
อื
แค่มาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลมากครับ
ม
เอาบัดนี้ก็จะขอพายางส้มนะครับ พายางส้มรอบวัดนะครับ ด้านนี้ก็คือพระเสวตเนาะเป็นช้างครับ
ใช่ โอ้ ว้าวสวยงามมากเลยทุกท่าน
สวยจริ งๆครับ มาวัดมาว่ารอบเลิกเย็นเจอเย็นใจครับ
โอ้โฮ
ด้านนี้ก็เป็นพระบรมรูป พระปิยมหาราชเนาะ
อื้อฮื
มองนี้เฮาก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ
อ สวยงามจริงๆเลยนะคะดูสิคะทุกท่าน
สมเด็จพระปิยมหาราชครับ
อืม
ด้านนี้ก็เป็นต้นโพครับเป็นต้นโพใหญ่ครับ
ใช่
แต่บ่าวนัทชอบมุมนี้จริงๆมุมนี้สวยงามมากครับพี่น้องนี่ครับ
ความสวยงามถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
โอ้โหนี่ครับเห็นพระเจดีย์อย่างสวยงามครับ
โอ้โฮ อื้อฮือ
มองนี้เพิ่นก็แบ่งเป็นสองเขตเด้อครับ มองที่ผมยืนนี่ก็เป็นเขตพุทธวาสครับ
อื้อฮื อ
ด้านพูนเป็นเขตสังฆาวาส วัดหลวงของไทยก็
ใช่ค่ะทุกท่าน
ส่วนมากก็แบ่งเป็นสองเขตนะครับ
ว้าว
พุทธวาสกับสังฆวาสแต่ถ้า เป็นวัดตามบ้านนอกบ้านนานะครับก็อยู่เขตเดียวกันนะครับทั้ง
สวยงามมากเลย
สังฆาวาสและก็พุทธวาสนะครับอยู่เขตเดียวกันนะครับ
อื ม
ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าไปที่พระเจดีย์
โอ้โฮทุกท่าน
แต่ก็ห้ามขึ้นนะครับห้ามเข้าครับ
ว้าว สวยงามที่สุดเลย
สวยงามนะพี่น้องนะครับ หน้าบันก็มีพระนารายณ์ทรงสุบรรณครับ
จะเป็นข้างนอกนะคะทุกท่าน
พระนารายณ์ทรงสุบรรณครับ สุบรรณก็แปลว่าครุฑนะครับ
สะพานปีกุน
ด้านซ้ายขวาก็เป็นต้นมะขามครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ งามเด้เนาะพี่น้องนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมชาวต่างชาติชอบมาวัดนี้ครับเพราะว่ามามู่นี้ก็ เงียบสงบเย็นเจอเย็นใจและก็มีความสวยงามครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยจริงๆนะครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แต่ขึ้นไม่ได้เนาะด้านนี้ครับ
ใช่
เฮาก็ได้แค่มาย่างส้มดันเตอร์ครับ ด้านนี้ก็เป็นหอระฆังด้านนี้ เป็นหอระฆัง มุมนี้ก็น่ามาถ่ายรูปเนาะน่ามาแต่งชุดไทยครับพี่น้องนี่ครับ
อืม
โอ้โหนี่ครับ สวยงามครับช่างเข้ากันซะเหลือเกินเนาะ กับชุดไทยนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆมาเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบรรยายแบบไหนครับ
สวยงามจริงๆเลยนะคะทุกท่าน
อือหือ สวยจริงๆ
ใช่ค่ะ
ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นเขตสังฆวาสครับด้านซ้ายมือ เป็นเขตสงฆ์นะครับ แต่ก็ไม่ขอออกไปนะครับ
อื้อหือ อื้อหือทุกท่าน
ด้านนี้ขึ้นได้ไหมเนาะครับด้านนี้
สวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน โอ้โห ดูสิคะทุกท่าน อื้อหือสวยงามจริงๆเลยนะคะ
อ๋อวันนี้ขึ้นไม่ได้ครับวันนี้ครับก็มีโซ่มาคล้องไว้ครับ ด้านนี้ขึ้นไม่ได้ครับ สวยงามครับ หน้าบันก็มีพระนารายณ์ทรงสุบรรณอีกแล้วครับด้านนี้ครับ
ใช่ค่ะ อือหือ โอ้โห ใช่ค่ะ อือหือ สวยงามจริงๆนะคะทุกท่าน
มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห
โอ้โห
มุมนี้ก็สวยงามครับ
ทั้งสวยงามแล้วก็ทั้งใหญ่มากเลยนะคะ ว้าว วัดหลวง ประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยนะคะทุกท่าน น้องสาก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ทั้งสวยทั้งเงียบสงบเนาะ ไม่น่าเชื่อว่าวัดนี้จะอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ เหมือนกับอยู่กลางป่ากลางเขานะครับเพราะว่าเงียบมากครับ
อื
ก็มีแต่เสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะพี่น้อง
ม
น่ามาสวดมนต์จริงๆน่ามานั่งภาวนามากครับ มาแล้ว ด้านซ้ายมือก็เป็นทางไปสุสานหลวงนะครับด้านซ้ายมือครับ ไปสุสานหลวงครับแต่ก็ไม่ขอออกไปนะครับ
ใช่ โอ้ ว้าว สวยงามมากเลยทุกท่าน
เป็นสาวฝรั่งครับ
โอ้โฮ
โอ้โห สวยจริงๆ
อื้อฮือ
No entry
สวยงามจริงๆเลยนะคะ ดูสิคะทุกท่าน อืม
นี่พี่น้องนี่ครับ มุมนี้ครับ น่ามาถ่ายรูปจริงๆนะครับ น่ามาแต่งชุดไทยครับนี่ครับ แบบโคงๆครับ
ใช้่
ด้านข้างก็คือพระระเบียงโค้งนะครับ
ความสวยงามถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้องนะครับ
โอ้โฮ
ด้านตรงหน้าก็คือพระอุโบสถครับ ด้านนี้ก็คือพระเจดีย์ครับ สาธุสาธุครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลหลายเนาะ ได้มาเที่ยวชมครับ
อืม
วัดนี้ก็อยู่ห่างจากวัดพระแก้วไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ
โอ้โฮ
ก็สามารถเดินมาได้ครับ
การแกะ
เข้ามาวัดนี้ก็เข้ามามุ่งนี้ก็
น้องสาก็เพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรก
สามารถมาเที่ยวชมมาขอพรได้
ตื่นหูตื่นตามากเลย โอ้โฮ
สองวัดนะครับก็คือวัดราชบดิตรและก็วัดราชบพิตรนะครับ อยู่ใกล้กันครับ
สวยงามมากเลย
สวยจริงๆพี่น้อง สุขเจอสุขใจหลายเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะพี่น้อง ถ้าเพื่อเข้ามาครับชมก็ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
อื้อฮ
คิดสิ่งใดืก็ขอให้สมความปรารถนานะครับ
อ
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยสุดๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ด้านนี้ก็ชาวต่างชาติครับ เป็นฝรั่งเพิ่นกันมากับแฟนครับ ได้มาแล้วก็ไม่จะกลับเลยพี่น้องอยากอยู่นานๆครับ บ่าวรัฐนี่ชอบเข้าวัดนะครับ มาวัดมาวารอบเลยกับสุขเจอหลายครับ สวยงามนะพี่น้องนี่ครับ
อื้อฮือ ใช่ค่ะ
นี่คือพระอุโบสถนะครับ
สีสันสวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน
โอเคนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ
ถือว่าสุดยอดไอเดียมากเลยนะคะ ในการคิดสร้างสรรค์หรือว่า มีความคิดที่ดีสุดยอดจริงๆเลยนะคะทุกท่าน โอ้โห จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอ ทีนี้เราก็มาฟังมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของชาวไทย ที่พวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่าน ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า มีบุญหลายมากนะคะ ที่ได้เข้าชมสถานที่สำคัญของเรานะ และมุมมองของคนถัดมานะคะ นับว่าเป็นบุญและมีบุญบารมีมีวาสนามากๆเลยนะครับ ที่ได้ไปเห็นได้ไปกราบไหว้ผมคนไทยแท้ๆยังไม่เคยได้ไปเห็นเลยครับและมุมมองของคนถัดมาผมยังไม่เคยเข้าไปเลยวัดประจำและมุมมองของคนถัดมาประเทศไทยแค่วัดอย่างเดียวก็กินขาดและไม่มีชาติไหนจะมีแบบนี้ทุกที่สวยงามเพราะเราทำเพื่อเป็นพุทธบูชาสร้างมาด้วยจิตวิญญาณและมุมมองของคนถัดมา ยี่สิบ ปีที่แล้วทำงานอยู่แถวนั้นเวลาที่มีเทศกาลสำคัญทางศาสนาเราไปเวียนเทียนประจำแต่ตอนนี้เรากลับตจวแล้วและมุมมองของคนถัดมานะคะก็เป็นมุมมองของคนสุดท้ายกันแล้วซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าบานประตูไม่ใช่ภาพเขียนนะครับแอดมินเขาเรียกว่าบานประตูงานประดับมุกบานประตูหน้าต่างเป็นงานประดับมุกลวดลายนี่นะคะทุกท่านก็เป็นมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของชาวไทยที่พวกเขาได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเองนะคะทุกท่านซึ่งว่าน้องสาก็เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะซึ่งว่าสวยสดงดงามที่สุดเลยนะคะลวดลายการแกะสลักถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่านซึ่งเป็นประตูแก้วหรือว่าการแกะสลักก็ติดมุกติดแก้วถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะทุกท่านแล้วนี่นะคะทุกท่านก็เป็นเรื่องราวข่าวสารของคลิปวิดีโอนี้ถ้าหาก เอฟ ซี ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะและท้ายนี้น้องสาก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปนั่นเองและท้ายนี้น้องสาก็ฝากช่องของน้องสาสาวลาวเหนือเด้อฝาก เอฟ ซี ทุกทุกท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้น้องสาในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปจ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย